ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะที่เคยนำเสนอไปแล้วเนาะ แต่ตอนนั้นเนี่ยตัวเขาเล็กกว่านี้ตอนนี้เราจะให้คนโตๆใส่นะเราก็ต้อง มาขยายโดยการเพิ่มดอกอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ด้านหน้าก็พอเป็นแบบนี้ ทีนี้ไหมเขาหมดนะคะสั่งไปละ แต่ว่าไหมยังไม่มาขาดอยู่ดอกเดียวนะ ดอกเดียวแล้วก็มีตรงแขนอาจจะเก็บชายนิดหน่อยเนี่ยขาดดอกเนี้ยโบอยู่เนี่ย ตอนนั้นนางแบบจะตัวเล็กนะ ตอนนี้เรามีตัวเล็กๆหลายตัวแล้วคราวนี้เราก็เลยว่าเอ๊ะงั้นเรามาต่อเป็นตัวโตดีกว่านะเพื่อคนโตๆจะได้ใส่ได้แหมคนโตโตเขาก็มีหัวใจนะ ก็อยากน่ารักเหมือนกันเราก็ เซิร์ฟเขาซะหน่อย นะคะ นี่ น่ารักเชียว